อ่ะ
ไม่กลัวน้ำเหรอ
กล้วยมานี่ ไปเดี๋ยววิ่งมา
ชวนกันกล้วยเล่นน้ำเหรอ
ลงในมันจะวิ่งขอบได้มาพามันลงมาเลยเอากล้วยมา
<laughs> พี่เชจะทำสำเร็จไหม
แรงสู้หมา
ภารกิจพาหมาเล่นน้ำ
ไอ้ทีนี้จะมา
สไลเดอร์
ดึงนะดึงอย่าดึงอย่าดึงนี่อ้า
<laughs> กันกล้วยไม่อยากเล่นนะ
กล้วยมานี่
โอ้
กล้วยมามาหาพ่อมา
โยไม่ทำเอง
ก็ไม่อยากเล่นอ่ะเนาะ
กล้วยมานี่มา
อืม
กล้วย กล้วยมานี่ มา กล้วย
เชฟไปเล่นทางนู้นลูก
เอาหุ่นยางไป
กล้วยมา
ไม่เล่นแล้ว กันกล้วยบอกว่าเหนื่อยแล้ว
กล้วยมาเร็ว
วิ่งก็เหนื่อยแล้ว
เดี๋ยวไม่ใช่วันหลังเล่นที่หนึ่งก็ติดใจเพิ่งเล่นเขาเพิ่งเล่นกล้วยมานี่
เดี๋ยวเอามาเล่นทีละตัว นู่น
อย่าให้ใบตองมาเล่น
อืม
สนุกใหญ่
นะเล่นครั้งแรกสนุกเลย
อืม
อืม
จะไปตองเล่นนะสนุกเลย
หนาวไหมเชหรือเย็นสบาย
ก็ ไม่เย็นไม่อุ่นพอดี
แล้วนี่ก็น่าจะเหลือเมตรเจ็ดสิบ
โอเค
มันยังไม่เต็มสระไง ถ้าเต็มสระก็ประมาณสองสามเมตร
แรงเต็มสิบ
อันนี้น้ำเหมือนครึ่งสระ
ย่างออกไป
บนไรเชฟ ฮะ
ใช่ใช่
แรงเต็ม
ใช้ห่วงยางอยู่ใช่ไหม
ใช้ภูมิ
ว่ายจากนู่นมาหาพ่อมา
หัดว่ายไป หัดว่ายน้ำ
ว่ายจากนู่นมาหาพ่อมา
ไปไหนเชฟ
กันกล้วยกันกล้วย
ไปไหว้สระตื้นได้ไหม
มาว่ายมาจากนู่นมา
แม้สระลึกมันกว้างกว่าสระตื้นใช่ไหม
เชฟ
รักกันกล้วย
ใช่ทางนี้ทางนี้มันจะกว้างหน่อยทางนี้มันจะ
แต่มา
ทางนี้จะ มีบัก
เชฟครับ เชฟ
มา
ทางนี้ไม่มีบักก็เลยกว้างกว่า
อืมกว้างกว่านี้หนึ่งทางนี้
มันยังไม่อยากลงเดี๋ยวมาลงเองลูก มันวิ่งแล้ว
ก็คือว่าต้องว่ายให้ถึงขอบเลย มาเชฟเชฟไปถึงอยู่มามีห่วงยางมี
เดี๋ยว กันกล้วย
อุปกรณ์
เชฟอย่าไปดึงดินลงมาอย่างนั้นลูก
รักษาความปลอดภัยเยอะอยู่ มาไปมาหาพ่อมา เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเอา
หัดว่ายจะได้ว่ายเป็น
easy ถ้านอนกันเชียงอะ
ว่ายธรรมดา
แต่อย่างนี้ไม่ easy
เอาอย่างนี้ก็ได้เอาอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ไปกลับเอาไปกลับกลับ
กันกล้วย
เออ ก็ว่ายได้แล้วหัดลอยตัว
กลับ กลับกลับขึ้นกลับขึ้นกลับไปนู่น
ฮะ
อย่าเพิ่งยืน
ไป
ว่ายกลับเลย
อันนี้ซาเล็กไง
แรงเต็ม
เออว่ายไป ดูได้กี่รอบไปกลับ
กล้วย
อันนี้
กันกล้วยก็วิ่งวนอยู่นี่แหละ
กัดกล้วยยังวิ่งอยู่
อยากเล่นด้วยแต่ยังไม่กล้าสระยังไม่รู้ว่าจะเป็นสระเจ้าของหรือเปล่า
อืม
มามาหาพ่อยังได้
ใช้สาเจ้าของ
กล้วยลงมา
มาพ่อนี่พ่อเตรียมพร้อมเตรียมแล้วมา
อย่างเงี้ย
ลองไปเขียนท่าดูสิลองท่ามาเอาท่ากันด้วย
แม่กัดกล้วยลงมา
แต่ถ้าหมามันจะเหนื่อยนะลูก
เอาอยู่ตรงนั้นก่อนสต็อปอยู่กับที่
ไม่เอามันเลิกขาไม่ถึง
อ่ะลอง เนี่ยท่านเนี่ยลองแบบท่าอยู่กับที่เงี้ย
หัดลอยตัว
หาเราตรวจให้อยู่กับ ที่ไปพอไปถึงก็คอยไปทางนู้นเน้นไปทางนู้น ถ้า
มันลอยตัวได้เหรอ
ถ้าท่านเหนื่อยก็ พอถึงปั๊บปุ๊บปุ๊บท่านเหนื่อยไหมจะพ่อดูเอง
พ่อถือตรงนี้หน่อย
คืออะไร
จะลองลอยตัว